สวัสดีทุกคน โอ้โห สภาพเพิ่งตื่นนอนยังไม่ได้อาบน้ำเลย ให้ทายว่าวันนี้เราจะไปไหนกัน ติ๊กตัก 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 อืม ไม่มีใครรู้หรอกนอกจากฉัน วันนี้นะเราจะไปตลาดปัฐวิกรณ์กันทุกคน ตลาดเนี้ยเป็นตลาดขายของมือสอง อยู่แถวแถวนวมินทร์ซอยเจ็ดสิบสองแล้วก็ซอยเจ็ดสิบสี่ วันนี้เราก็จะไปหาซื้อเสื้อผ้ากัน ใครที่เป็นสายแฟชั่นเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะ เพราะว่าของที่เนี่ยราคาถูกมาก โอเค เราก็จะไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมตัวเดินทางกัน Let's go เย้ แล้วเจอกันที่ตลาดปัฐวิกรณ์ ทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่ตลาดปัฐวิกรณ์แล้วนะ แต่ว่าเราอยู่ที่โครงการเก่าอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปโครงการใหม่ด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านไปบ้าง
ทุกคนวันนี้เราก็นั่งรถเมล์สาย หกสิบสาม จากแยกท่าน้ำนนท์นะ แล้วก็ไปลงที่ บี ที เอส เสนานิคม แล้วหลังจากนั้นก็เดินไปทางซอยพหลโยธิน สามสิบสี่ทับสอง ตรงไปที่แยกเกษตรแล้วข้ามถนนไปรอรถเมล์หนึ่งเจ็ดแปด แล้วไปลงที่ฝั่งตรงข้ามตลาดปัฐวิกรณ์ แถวแถวซอยนวมินทร์ หนึ่งร้อยสิบห้า
งบในการช็อปวันนี้ ห้าร้อยนะ งบทั้งหมดหวังว่าคงจะไม่เกินงบนะวันนี้ ปกติก็เกินงบตลอด
ตลาดปัฐวิกรณ์อยู่ที่ปากซอยนวมินทร์ เจ็ดสิบสอง ติดกับถนนนวมินทร์เลย อยู่ตรงข้ามกับซอยนวมินทร์ หนึ่งร้อยสิบห้า นะ ที่นี่เป็นแหล่งรวมสินค้ามือสองอันดับต้นๆในกรุงเทพเลย มีสองโครงการนะ โครงการเก่ากับโครงการใหม่ อยู่ใกล้ๆกันเลย ของที่ขายที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเสื้อผ้ามือสอง เครื่องแต่งกายอะไรประมาณนี้ แต่ก็มีพวกเฟอร์นิเจอร์ เครื่องเรือน ของแต่งบ้านน่ารักน่ารัก ของใช้และของเล่นต่างๆมากมายเลย เหตุผลที่เราเลือกมาที่นี่นะ ก็เพราะว่ากองผ้าสูงๆเนี่ยแหละ ขึ้นไปคุยสนุกดี ที่นี่ก็จะเปิดทุกวันนะ เปิดตั้งแต่แปดโมงถึงสองทุ่มเลย วันธรรมดาจะมีของน้อยนะ เพราะว่าของอาจจะมาลงวันเสาร์วันอาทิตย์ มีรถเมล์ผ่านหลายสายเลย เดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ดูนะว่ามีสายไหนผ่านมาบ้าง โอเค ได้เวลาช็อปแล้ว ไปช็อปกันเลย ทุกคนเราก็ได้ผ้ามาหนึ่งผืนนะจากกองเนี้ย ไม่รู้ว่าเป็นผ้าปูโต๊ะหรือว่าผ้าเช็ดหน้า ราคาสิบบาท สวยด้วย อันนี้ก็จะเป็นของแต่งบ้านนะ แล้วก็ของใช้ในบ้าน แล้วก็มีกระเป๋าด้วย เยอะมาก ของใช้ในครัวต่างๆ อุปกรณ์ทำอาหาร รูปภาพ หนังสือ มีบอร์ดเกมด้วยอ่ะ เยอะแยะเลย อันนี้ก็เป็นร้านขายเข็มขัด อยู่ใกล้ๆทางออกเลย ใครชอบยีนนี่มาเลยนะ มีเสื้อผ้ายีนเยอะมาก ทุกคนเราก็จะขึ้นมาคุยบนกองนี้นะ มาดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง ตอนนี้เราก็อยู่บนกองผ้าจ้า เราก็ได้กางเกงแล้วก็เสื้อจากกองนี้หนึ่งตัวนะ เสียไปยี่สิบบาท
ทุกคนเราก็เสร็จสิ้นกับโครงการเก่าแล้ว และตอนนี้เราก็เดินไปที่โครงการใหม่อยู่ โครงการเก่านี้ซื้อได้แค่สามชิ้นเอง ไม่ค่อยมีของถูกใจสักเท่าไหร่เลย เดี๋ยวไปดูกันว่าที่โครงการใหม่เนี่ยเราจะได้อะไรบ้าง โอเค เจอกันที่โครงการ
ถึงโครงการใหม่แล้ว ทุกคนเสื้อผ้าที่เราหาได้จากโครงการใหม่อ่ะเราหาได้จากกองนี้กองเดียวเลยนะกองเนี้ยตัวละห้าบาทนะทุกคนยกเว้นเสื้อโค้ทกับเสื้อกันหนาวนะเสื้อโค้ทกับเสื้อกันหนาวเนี่ยจะตัวละยี่สิบบาทมาดูกันว่าวันนี้เราจะได้อะไรจากกองนี้ไปบ้างลุยต่อไม่รอและขุดขุดคุยคุยอยู่บนกองเสื้อผ้า สรุปว่ากองนี้เราจ่ายค่าเสียหายไปทั้งหมดสามสิบบาทถือว่าคุ้มมากเลยนะเพราะว่าได้มาหลายตัวเลย โอเคเดี๋ยวเราจะไปหาลุยกองอื่นต่อละ เราได้เสื้อสามตัวแล้วก็ผ้ากันเปื้อนมาหนึ่งตัวจากกองนี้ เสียไปสี่สิบบาท
ตอนนี้เราก็กลับบ้านมาเรียบร้อยแล้ว เราจะมา unbox ไอ้พวกนี้กันนี่ไง ไม่ใช่ unbox สิ เราต้อง unbag เราต้องพูดว่า unbag ปะ โอเค เริ่มเลยละกัน เริ่มจากโครงการของโครงการเก่าก่อนนะ ของโครงการเก่าเนี่ยได้ ก็มีอะไรใส่ได้สามชิ้น แรกก็เป็น ผ้า ผ้าเช็ดหน้าผ้าปูโต๊ะไม่รู้แต่เราจะเอามาปูโต๊ะแต่เราเรียกว่าผ้าปูโต๊ะแล้วกันชิ้นแรกอ่านไป ชิ้นที่สอง เออเรียกว่าราคาว่าชิ้นแรก สิบบาทไม่เกินงบนะห้าร้อยคือสมมติไม่ต้องห้าร้อยบาทชิ้นนี้ชิ้นที่สอง ได้จากกองละสิบบาทนี่ใหม่เอี่ยมเลย สิบบาท ชิ้นที่สามไม่ไม่ อันนี้ก็มาจากเกาหลีเหมือนกันสิบบาท จบหมดโครงการเก่าได้มาแค่สามชิ้นสนุก เออทุกคนอยากจะบอกว่า ช็อปมันช็อปจนเพลินช็อปจนแบบลืมอัดวิดีโอ <laughs> อัดมาได้บางส่วนนั่นแหละ ต่อมาเราก็จะมาดูไอ้นี่ของโครงการใหม่ที่เราไปช็อปกันบ้างโครงการใหม่นี้ได้เยอะเลยนะ นี่ไงโครงการใหม่ เยอะอะหลายตัว อ่ะเริ่มจากนี้ก่อนกันนะสีขาวสีขาวมันนะ อ่านี่เสื้อไอ้สีขาวนี้ตัวละสิบบาทนี่หนึ่งตัว แล้วก็ได้ผ้ากันเปื้อน สองตัว แล้วก็เสื้อลูกไม้สามตัว แล้วก็อันนี้ เสื้ออีก สี่ตัวได้สี่ตัวอันนี้ตัวละสิบบาทนะอันนี้โครงการใหม่อีกร้านหนึ่งคนละร้านอันนี้ยี่สิบบาทเป็นเสื้อข้างใหม่อยู่นะ ชุดเด็กวางเลยดีอ่ะ อันนี้ได้มายี่สิบบาทเหมือนกัน ได้แล้วด้วย ต่อมาอันสุดท้ายถุงนี้ทั้งหมดเขาคิดราคาสามสิบบาทที่จริงมันตัวละห้าบาทนะที่ติดป้ายไว้แต่เขาคิดแบบ รวมกันสามสิบบาทไปเลยไม่รู้ว่าจะได้กี่ตัวนะแต่น่าจะได้มากกว่าหกตัวคุ้มอยู่แหละเพราะว่าได้ตัวใหญ่ด้วย โอเคเรามาดูกัน ตัวแรก ตัวแรกนี่เป็นแบบเสื้อกันหนาวโค้ท ตัวใหญ่แค่ตัวแรกนี่ก็คุ้มแล้วอะ สภาพก็ค่อนข้างใหม่นะนิดหน่อย ตัวที่สอง กางเกง ธรรมดาธรรมดาแหละแต่ว่าที่ไม่ธรรมดาก็ตรงนี้มันมีลูกไม้ไงก็เลยซื้อมาเพราะมันมีลูกไม้แค่นั้นจบตัวที่สามก็เป็นเสื้อกันหนาวเออนี่เสื้อกันหนาวชอบของแบรนด์เนี่ย Love Toxic ตัวที่สี่ ตัวที่สี่เสื้อแขนยาวนะ ใส่ที่ซื้อมาให้ถามเพราะอะไรเพราะนี่ลูกไม้ มันโฟกัสสิ มันโฟกัส ตัวที่ห้าโอ้ โหสูตรอะไรไม่แต่ตัวนี้ค่อนข้างใหม่ได้สีผ้าสีด้วย ดีผ้าก็ดีด้วยตัวที่หก ลูกดาวเสื้อลูกดาวซื้อมาเพราะมันเป็นลูกดาวแค่นั้นแหละตัวที่เจ็ด อันนี้ซื้อมากับไอ้ซื้อมาแมทกับกางเกงนี่นั่นไงกางเกงที่ว่าซื้อมาจากโครงการเก่า อันที่แปด สรุป นี่ไง สรุปได้แปดตัวทั้งหมด สามสิบบาทก็ตกตัวละเกือบห้าบาทแหละ โอเคเนี่ยแหละทั้งหมดก็คือของที่ ได้มาวันนี้งบ เท่าไหร่อ่ะไม่รู้ว่าลืมคิดสามสิบ บวกสี่สิบบวกยี่สิบเป็นเก้าสิบ เก้าสิบบวกสิบ เป็นหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยบวกยี่สิบหนึ่งร้อยยี่สิบทั้งหมดเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทถ้วน ได้มากี่ตัวก็ไม่รู้นั่นแหละเดี๋ยวค่อยไปนับดูอีกทีนึง โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะมาลองกันแต่ก่อนลองนี่ขอไปซักก่อนนะน่าจะอีก สองสามวัน ถึงจะเอามาลองให้ดู ที่จริงนี่เราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะไปหาสีดำนะแต่แบบ สีดำนี่รู้สึกว่าไม่ได้มาสักตัวเลยนะได้มาแค่สองสามตัวเองนะสีดำ เป้าหมายคือแบบล้มเหลวของมันไม่ค่อยมีอ่ะที่ถูกใจอ่ะ อืมนั่นแหละก็ได้มาแค่นั้น โอเคไปนับมาแล้วทั้งหมดได้สิบหกตัวในราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทก็คุ้มแหละตกตัวละ ไม่เกินสิบบาท เจอกันตอนที่ลองให้ดู
ลุคนี้ก็เป็นแบบลุคเรียบร้อยเรียบร้อยลุคไปงานศพ แล้วก็เอาเสื้อที่ได้จากปัฐวิกรณ์เนี่ยมา match กับกระโปรงตาข่าย แล้วก็ใส่หมวกเพื่อไม่ให้ลุคนี้มันดูเรียบเกินไป ลุคนี้ก็ match แบบขำๆนะ เอาผ้าโพกหัวเสื้อและกางเกงที่ได้จากปัฐวิกรณ์เนี่ยมา match กัน พยายามจะ match ให้ดู high-end เหมือนกุชชี่ แต่ดันออกมาเหมือนแมงกุชจีซะงั้น ลุคนี้เราก็เอาเสื้อกับกางเกงที่ได้จากปัฐวิกรณ์เนี่ยมา match ออกมาให้เป็นแนวพังนะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะออกมาพังมากกว่าหรือเปล่าอะ ลุคนี้เราก็ไม่รู้นะว่าจะแต่งยังไง เราก็เลยเอาเสื้อโค้ทที่ได้มาเนี่ยเอามา match กับกางเกงขาบาน ลุคนี้ก็เป็นลุคแบบตื่นมาแล้วก็แบบออกไปทำงานเลย ไม่ต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เสียเวลา เราก็เอาชุดนอนที่ได้มาเนี่ย match กับเสื้อเชิ้ตขาว แล้วก็ใส่เนคไทใส่ถุงน่อง ลุคนี้ก็เป็นลุคไปทะเลนะ เราก็เอาเสื้อ crop ที่ได้มาเนี่ยมา match กับกระโปรง แล้วก็ใส่หมวก ลุคนี้ก็ใส่ใส่เราก็เอา hood ที่ได้มาเนี่ยมา match กับกางเกงขาสั้น แค่นั้นแหละไม่มีอะไรซับซ้อน ลุคนี้ก็เป็นลุคสำหรับคริสต์มาสนะ แต่งง่ายๆเลยใส่เดรสเรนเดียร์แล้วก็กิ๊บเขากวาง ไม่ต้องคิดอะไรมาก ลุคนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เอาโค้ทยาวและกางเกงที่ได้จากปัฐวิกรณ์เนี่ยมา match กัน เสื้อโค้ทหนาและอุ่นดี ใส่แล้วไม่เหมาะกับเมืองไทยอย่างแรง
ทุกคนทั้งหมดนั้นก็เป็นลุคที่เราพยายาม match นะ เราก็ match ได้เท่าที่เรา match ได้นะ เพราะว่าเราก็เป็นมือใหม่หัด match อยู่ ก็ match แบบตามยถากรรม <laughs> ตามเสื้อผ้าที่ได้มา โอเค วันนี้เราก็คงต้องจบคลิปเท่านี้แหละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปหน้านะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะ บ๊ายบาย